ข้อหก ซ้อมดิฟเบื้องต้น การดิฟนะคะ เราจะตบเลขชี้กำลังลงมาคูณแล้วลดดีกรีลงนะคะ เช่น ข้อหนึ่ง f x เท่ากับ x ยกกำลังสอง เราจะดิฟได้เป็น เท่ากับ สอง x ข้อสอง f x เท่ากับ x กำลังสามบวก สอง x ก็จะได้เป็น สาม x กำลังสองบวก สอง ข้อสาม gx เท่ากับ สิบสอง x ยกกำลังสองบวก สี่ ก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ x